วันนี้ผมจะปาจาวหมู่จาวจุมไปผ่อบรรยากาศก๋านแข่งขันบอกไฟหมื่น ตี้งานปอยหลวงวัดสบเตี๊ยะ อำเภอจอมทอง จังหวัดเจียงใหม่ แต่เปิ้นไปใจ๊สนามตี้บ้านแม่เตี้ยใต้ของป้อหลวงบุญตันกั๋น โตยผมมาผ่อนะครับ
จุดละเน่อ จาวหมู่ คู่เอกนำรายการนะ งอนป๋ายหน่อย เบอร์ 36 อ้ำกำ แหมกำ นี่ อันนี้คือบรรยากาศนะครับนี่ อันนี้คณะกรรมการ ครับผม ครับ <laughs> อันนี้ผมเตียวมาใก้ตี้บริเวณตี้เปิ้นจะจี๊กั๋นละ เปิ้นก่อกั๋น อาจจะได้ยินอยู่เนาะ จาวหมู่จาวจุม ต๋อนนี้ผมบ่ได้อยู่หน้าจอนะ ผมเตียวมาอยู่ตังเพ่ ตังตี้บริเวณตี้เปิ้น คณะกรรมการเปิ้นจะมาจี๊กั๋นนี้ อันนี้มาอยู่ตี้ทีมงานกองแต๊ก
มันก็สูงเด้อ ต๋ามกลางแต๊
จิ๋วแต่แจ๋ว บ้านหยังนี่ บ้านหยังนี่ครับนี่
268
อ๋อ ละอ่อนแม่เตี้ยใต้ ครับ
เบอร์ สองก็กำลังเบอร์ 37 ตะกี้เนาะ
<laughs> ม่วนขนาดเน่อ จาวหมู่จาวจุม สวัสดีครับป๋า
โอ้
สวัสดีครับ วันนี้มากี่กระบอก
อ๋อ วันนี้มาหมดกั๋นห้าบอกครับ
ห้าบอกด้วยกั๋น
ครับผม
จีไปละกี่บอกล่ะ
ยังบ่ได้จีสักบอกเลยครับ
เบอร์หยังอะ
43 ครับ
43
ครับผม
โอ้
ก็เบอร์ 72
ครับ จอกก็ครับเบอร์ 72
ครับผม
โอเค โอเค
แต่เบอร์ 72 ครับ
72 เนาะ โอเค บ่ใจ้ มาเนี่ยก่ะ โอ้ ฮ้อมา ฮ้อมา
เหมือนไปเวียดนาม
แม่น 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 แม่น
แม่นแล้วครับ
มาละ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ฮ้อปิ๊กมา ฮ้อปิ๊กมา สวัสดีครับ <laughs> แล้ววันนี้มากี่บอก สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
วันนี้มากี่กระบอก กี่กระบอกครับป๋า ห้าหกบอกเนาะ อ๋อ เด็ด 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 เอาจนกั๋นแล้วกะ
20,000
ครับผม
วันที่ 19
ห้วยทราย
ครับ
เก็บน้ำห้วยทรายครับ
ห้วยทรายเนาะ โอเค ครับ
จากนายก
โอ้ ลุ้นกั๋นขนาดเลยเนาะ โอเค ขอบคุณครับ ขอบคุณครับผม กราบนมัสการครับผม สวัสดีครับป้อ
เบอร์ 45 เนอะ
เบอร์ 45 ก็ครับ อ๋อ เบอร์ 45 วันนี้มากี่กระบอก
วันนี้มาบอกเดียวเนี่ย
วันนี้บอกเดียวเนาะ โอ้โห
เดียวก็เสียวได้
บอกเดียวก็เสียวได้นะ เดี๋ยวลุ้นกั๋นนะป้อ เอาจนกับเบอร์บอกไหนนี่
จนเบอร์ 40 เปิ้นจีไปละ
จีไปตะกี้นะกะ
กับเบอร์ 19
อ๋อ เบอร์ 19 เนาะ ก็เดี๋ยวฮู้เรื่องแล้วเนาะ ขอบคุณครับป้อครับผม ครับ
ปะกั๋นตลอดเนาะ
ครับผม
บอกตะกี้เนี่ย แล้วก็เบอร์
โอ้ย มาสามคนนี่แต๊
75 คะแนน
อันนี้บอกเต้าใด
บอก 46 ครับ
บอก 46 บอก 46
มีติดตายไว้หันเลย
อันนี้ผ่อค่ายแต่ละค่าย วันนี้มาผ่อค่ายตะนี่ก่อน ค่ายตี้เปิ้นยึดถือตะนี่ อันนี้ค่ายหยังครับ โอ้โห สวัสดีครับ สวัสดีครับ มาแต่เจ๊าแล้วครับ ไลฟ์สดนี่เก็บบรรยากาศเบื้องต้นก่อน กราบนมัสการครับ เจ้าป้อพิษณุโลกมาแล้วครับ วันนี้เอามากี่กระบอกครับ วันนี้เอามากี่กระบอกครับ สี่ จุดไปได้ยังครับ
จุดละหนึ่งละ
เป๋นไงบ้างครับ
ได้ 277
ได้ 277 โอ้ สูงกั๋นเนอะ <laughs> กราบขอบนมัสการครับ กราบนมัสการครับ
เจริญพร
<laughs> กราบนมัสการลุงหนาน ผมว่าลุงหนานจะต้องอยู่แถวนี้นี่
ก็เออ ตะกี้ได้ยินอะ
ได้ยินนะครับ ได้ยินจะดีอะ ตึงเตียวมาตวยหา แต่สุมาก่อน
ฝรั่งเนี่ย
ฮะ
วันนี้มีฝรั่ง
วันนี้มีฝรั่ง
วันนี้ฝรั่งบ่มา ฝรั่งปิ๊ก
<laughs> ฝรั่งปิ๊กแล้วก็
นึกว่าบ่มาแล้วเนี่ย
มากะครับ มาจะต้องมาปะลุงหนานเนาะ
13 14 แม่น้ำฮูนะ
ครับ
13 14 อะ
13 14
เดือนหน้า
เดือนหน้า มิถุนายนนะครับ
น้ำฮู น้ำฮู
ครับผม ขอบคุณลุงหนานครับ เดี๋ยวไปแอ่วก่อน สวัสดีครับ วันนี้เอามากี่กระบอกครับอะ
โอ้ มาด้วยกันนี่ประมาณเจ็ดบอก
เจ็ดบอก จี๊ไปละกี่บอกครับ
จี๊ไปหนึ่งบอกเดียว
บอกเดียวเนาะ เป็นได้พ่อง
ได้ที่หนึ่งบอก
ได้รางวัล
ได้คะแนน 7-7 ครับ
7-7 เนาะ
คะแนนงามอยู่
แรงงามอยู่นะ ป้อ ตัวเลขอย่างนั้นป้อ <laughs> ตัวเลขอย่างม่วนเนาะ <laughs> เคี้ยวอีป้อเปิ้นไป ขอบคุณครับ นี่ อันนี้ค่ายอย่างนี้ ค่ายอาเซดามนี่ค่ายอย่างนี้ ค่ายอย่างครับ ค่ายอย่างครับ
เทคนิคน้ำโท่งครับ
เทคนิคน้ำโท่ง วันนี้อย่างมาน้อยเดียว
วันนี้มาสามบอกครับผม
อ๋อ ในรถพูดถึงกัน
หลายคนครับ
หลายคน เทคนิคน้ำโท่งเนาะ ครับ ก็ว่าอยู่กระจัดกระจายนะ ปกตินักนะค่ายนี่นะ ครับผม อยู่ตังหลังปู้นเนาะ โอเคครับ ครับ นี่ค่ายหยังครับ ใส่หยวกกล้วยด้วยเฮ้ย ศิษย์ปู่หยังครับ ศิษย์ปู่ฮ้อนี่มาจากตังใด หางดง
ท้าบุญเรืองครับ ท้าบุญเรืองครับ
ท้าบุญเรือง ศิษย์ปู่ฮ้อนี่กำลังส่งได้กี่สนามแล้วนี่
สองสนามครับ สอง เจ้าของค่าย เจ้าของค่ายไหน
นี่ไหน เจ้าของค่ายไหน
เจ้าของค่าย อู้กับเจ้าของค่ายครับผม
เจ้าของค่ายนี่เนาะ จื้อหยังครับ ป๋าหยังครับ
ป๋ารักครับ ป๋ารักครับ
ป๋ารัก ครับ แสดงมีเมียนัก ป๋ารักนี่นะ คนมีความฮักเนาะ
มีเมียสองคนก่อนนะ
สองคนกั๋นนะ ลูกแหมกี่คน
ไปเรื่อย
เขาใส่ไฟกั๋นเนาะ เขาใส่ไฟกั๋นเนาะ เนาะป๋าเนาะ
อันผมได้แม่ละนี่แน่ ผมได้แม่เอว
ครับ
เมียนึ่งอยู่ อ๋อ เมือง เมียนึ่งอยู่บ้านห้อยอะ
ได้ ได้ อันนี้มีพยานหลักฐานเนอะ ผมบ่ได้โม้เนอะ อันนี้เปิ้นอยู่บ้านเดียวกับเปิ้นฮู้หมดเนี่ยนะ มีเมียกี่คนนี่ฮู้หมดกับงานนี่นะ
ผมขอตัดค่ายนะครับ อินดูหัวหน้าค่าย
อินดูหัวหน้าค่ายเนาะ
ได้แม่ผมเนอะ
ก็เดี๋ยวงวดหน้าจะมาเนาะ
เออ เดี๋ยว
หัวหน้าค่ายจริงเนี่ย
โอ้ ก็หัวหน้าค่ายเปิ้นเรียบร้อยแล้ว ตะกี้หันผมยาวนั่งตรงไหนเนี่ยแก <laughs> เฮ้ย นี่มีผมยาวนั่งตรงไหนนี่ อ๋อ นั่งตังปู๊นนะ <laughs> โตไวโตมันเนี่ยป๋า <laughs> อู้เล่นบ่ได้กั๋นเนอะ ครับผม เอาละมาแอ่วดึงค่าย <laughs> สนามหน้าเปิ้นบ่ได้มาแล้วเนอะ ป๋ารักเฮานี่นะ <laughs> ครับผม
ครับผม ท้าบุญเรือง
ครับผม อันนี้ค่ายคนเหล็กบ้านถามาแล้วครับ
มาแล้วครับ มาแล้ว
สวัสดีครับป๋า
สวัสดี สวัสดี
ตะกี้ผมขี่รถก๋ายมา สวัสดีดีนะครับ อันนี้ป้อจากป้าว อันนี้บ้านถาเปิ้นตึงเปาะกั๋นเลยเสมอเนาะ
ค่ายเลยครับ
รวมกั๋น ห้วยล้านก็จะนั่งตี้เดิม
ครับ นั่งตี้เดิม
อ๋อ
นั่งตี้เดิม
นั่งตี้เดิมนะครับ
ครับ
จี๊ไปได้กี่บอกแล้วครับวันนี้
ครับ ยังบอกแรกเบอร์ 54
54
แล้วก็ 61
อ๋อ ครับ
63
63 นะครับ
ครับ
โอเค หื้อกำลังใจ๋นะครับ
ครับ
ขอบคุณครับ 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 แอ่วค่ายอื่นก่อน สวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ
สนามแม่เตี้ยเนี่ยมากี่กระบอกครับ
มาสองครับ
มาสอง จีไปละกี่บอกล่ะ
จีไปบอกแล้วครับ เบอร์ 33 อันนี้ 65 ครับ
อันนี้ 65 ตะกี้เอาจนกับเบอร์อีกนี่
เบอร์ 19 ก็กับเบอร์ 19
19 เป๋นไงบ้าง
ก๋านเปิ้นครับ
ก๋านเปิ้นเนาะ <laughs> เดี๋ยวเอาใหม่ เอาบอกใหม่เนาะ
ครับผม
แล้ววันนี้ยังมาสองคนเนี่ยนี่
อยู่กับไม้ครับ
อ๋อ อยู่กับไม้เหรอ
ครับผม
อ๋อ ทีมงานแม่บ้านคนตังหลังอยู่ตังหลังเพ่
ครับ
เด้อ แมลงเพิง กราบนมัสการครับ มาหื้อกำลังใจ๋ลูกศิษย์ลูกหานะครับ ดีๆ แล้วครับ ถ้าอั้นเดี๋ยวลูกศิษย์ลูกหาจะง่อมนะครับ <laughs> เอ๊ะ ตอนนี้เย็นดีเนาะ โอ้โห เย็นดีขนาดดู ฮ่มดีขนาดเลยอะ น่ากะ
เบิร์ดมาใส่ด้วยกันสักหน่อยนะครับ
ครับผม แอ่วดีขนาด สวัสดีครับ มากั๋นตี 4 แล้วเหรอ มากั๋นกี่โมงล่ะ
มาตั้งแต่ 10 โมงครับ
10 โมง พอจีไปแล้วกี่บอกล่ะ
ยังนะครับ เดี๋ยวจะขึ้นละ
เดี๋ยวจะขึ้นแล้วนะ
เบอร์ 48
เบอร์ 48 สวัสดีครับ
เดี๋ยวนี้
สลา สลา สลาติงพูดนะครับ แต่งกองครับ สลาติงครับ
สวัสดีครับ สบายดี
ครับผม
<laughs> วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศมาแข่งบอกไฟเหรอ
วันนี้เขาหนีกองมาแล้ว
ก็ว่าวันนี้มันเปลี่ยนบรรยากาศมา กองยังไปแข่งนี่
ใก้ละ
บ้านเซ้งบ่ไปเหรอ
บ่ไป เราไปพระธาตุบ่กะ
แล้วทีบ้านเซ้งยัง FC มาว่ายังนึกว่ามาตี้บ้านเซ้งว่ะ
ใช่ ไปตุ๊ปี้ก็มีนี่ ตุ๊ปี้
วัดพระธาตุครับ
ครับ 22 เนาะ 22 นะครับผม ขอบคุณครับ ให้กำลังใจนะครับ ครับผม อันนี้ทีมช่างปองลายทองครับ แม่บ้านวันนี้เปิ้นเปลี่ยนสีจากสีส้มมาเปลี่ยนสีน้ำเงินเนาะ เอาเนี่ยเสื้อลายไหมอะ นี่ช่างปองลายทองครับ ตังหน้าก็เปลี่ยน ก็ว่าเป๋นสีตี้บ่คุ้นต๋าเลยอะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ครับ เปลี่ยนลุคใหม่เนาะ ยุคใหม่ละ เป๋นสีส้ม เป๋นสีน้ำเงิน
ใหม่ต้องแรงกว่าเดิม
ครับ ตะกี้ยังบ่ได้จุดเลยเนาะ วันนี้เอามากี่กระบอกครับ
วันนี้มาสองบอก
สองบอก จิไปหรือยัง
ยังบ่ได้จิเตื้อ
เบอร์หยังครับ
57 แล้วก็เบอร์หยังพวก ประมาณ 60 60 ป๋าย
60 ป๋าย เอาจนกั๋นพ่องก้า
ก็มีห้อง
นี่ห้องเนาะ ธรรมดานะครับ
ธรรมดา
เดี๋ยวก็ฮู้ผลเนาะ
แม่น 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 แม่น
เอา ขอบคุณครับผม
ครับผม ขอบคุณครับ
46 เตรียมแล้ว เล่นบอกแค่ 45 เจ้าปี้ว่า เรียบร้อย
สวัสดีครับ ตูนโดนละ พอได้บอกกะกี้ไปไหน
เออ ยังบ่ได้จี
เฮ้ย ยังบ่ได้จีเลยเนาะ
ครับ กำลังจีครับ 47 ครับ
47 อันนี้เบอร์หยังละ
46 อะ 45
45 ปีนี้บ่เอาพริตตี้ เพราะตกพริตตี้มาเนาะ สนามนี่บ่เอามา
โคโยตี้ฮ้อนวะครับ
มันฮ้อนอยู่ ผัวเขาเพิ่งมาจ้ะ
<laughs> เฮ้ย ก็บอกตรงๆ ผัวเขามือมาเถอะวะ
ผัวเขาก็ห่วงเนี่ยนะ บอกเขาไปได้หรอ งานนี้มันฮ้อนนี่หรอ
แน่ บ่ได้ไปหรอ แม่ฮ่องสอนอะ
แม่ฮ่องสอนบ่ได้ไปเนอะ มันมีหลายงานจนกั๋นแถวนี้
บอกหื้อแน่แล้วว่าเปิ้นกั๋นหลับฟานรอแล้ววะ
โอ้ย เปิ้นเตรียมไว้แนวแล้วเนอะ
อ๋อ
ต้อนฮับอันนั้นน่ะ
งานบอกไฟตะกี้เนาะ ตี้
ไอ้บอล
งานสรงน้ำ
เซาะเมียหื้อนี่ยัง ไอ้โหน่ง เซาะเมียหื้อไอ้โหน่งหรือยัง
เออ แล้ว ไม่นี่แล้ว ไม่นี่แล้ว
อ๋อ
มีแล้วครับ มีแล้วครับ
สัมภาษณ์ได้ก่อ
สบเตี๊ยะ วัดสบเตี๊ยะเนาะ
สัมภาษณ์ได้ก่อครับ
งานสรงน้ำพระธาตุ
บ่โสดแล้วเนาะ บ่โสดแล้วนะ ยินดีตวยเนอะ ยินดีตวยแล้วเนอะ
บอกไฟดอกเนี่ย
ตึงกู้นี่เนอะ
บอกไฟดอกนะครับ ไม้เนี่ย ความยาว
เกือบไปเฮ้ย เกือบไป
ตี้ 1 4,000
เกือบไปเลย ยินดีกับไอ้โหน่งนะครับ
2,000 บาท
เป๋นว่าสละโสดแล้วเว้ย
อันนี้เปิ้นทำแข่งขันเมื่อกี้ยังไงเนี่ย เอ้า 47
เบอร์ 47 เทคโน ศรีดอนชัยครับ เป๋นก้างตี้ขึ้นง่ายขนาดเลยเนอะ จาวหมูจาวจุเหมย เป๋นก้างตี้ขึ้นบ่อิดเลยอะ เป๋นก้างตี้ขึ้นง่ายขนาด เป๋นก้างแม่เตี้ย
นี่
นะครับ เป๋นก้างแม่เตี้ยตี้ขึ้นง่ายขนาดเลยครับ สุดยอดเลยเนอะ ทีมงานออกแบบของแม่เตี้ยนี่นะ ฮ่า ยินดีกับไอ้โหน่งครับ คนบ่โสดครับ
โสดกา จี้น้องสาว
อ๋อ น้องสาวครับ เรียบร้อย
ได้ใส่หมวกใส่รูป
อันนี้ก็ได้
อันใดได้หมด มีสองเส้นนะ
เอ๊ะ ผมมานั่งร้องนี่จิพอดีก้า คนจินะครับ จื้อหยังครับนี่
ไหน
ปอ ปลัดนี่เหรอครับ ประยุทธ์ อ๋อ ยศ ปลัดประยศ ขอบคุณครับ โอ้ สองคนนี่ฮะ มีสองคนนี่บ่ได้จี้เนาะ
ปอไว้เหรอ ใช่ตัวนี้ ไอ้บอกเขา
ปี๋นี้ทีมเทคโนศรีดอนชัยเปลี่ยนแปลงวิธีก๋านจุด จากจุดธรรมดามาเป๋นจุดด้วยแบตครับ ไฟฟ้า แหม เปิ้นง่ายกั๋นเน่อ เอาละเฮ้ย มันง่ายดีเนาะ
เอาไปจิ้มลุ่ม
ไปจิ้มกะ
จิ้ม
ไม่จี้หมายว่าละ
เส้นไหนก็ได้ครับ เส้นไหนก็ได้เนาะ ครับ จ้ำให้มันได้ก็หยอกเลย
อ๋อ ครับ โอเค
เบอร์ 47 บนกลางพร้อมแล้วเนาะ
อันนี้ทีมงานก๋องแต๊ก บัดเตียลูก แห่ แห่ลูก
47 ปิ๊กมา
ต๋อนนี้ผมเดินตางออกจากวัดแม่เตี้ยใต้ จบก๋านแข่งขันบอกไฟหมื่นตี้งานประเพณีปอยหลวงบ้านวัดสบเตี๊ยะเป๋นตี้เรียบร้อยแล้วครับ บรรยากาศก็เดี๋ยวจะเดินตางไปตี้จังหวัดลำพูนต่อไป แต่บรรยากาศ ณ เวลานี้เนี่ยคือ โห เหมือนกับเมืองในหมอกอะ จาวหมู่จาวจุม เฮ้ย โอ้ มีหมอกตลอดอะครับ ถนนงามขนาดหลังจากตี้ฝนตกมานี่นะ บอกเต๊อะ งามก่อ บรรยากาศงามแต๊ โอ้ มีหมอก มีเหมยต๋อนแลง หลังจากตี้ฝนตกมาเนาะ
อีก 300 เมตร เบี่ยงขวาเล็กน้อย
บรรยากาศดีขนาดเลยครับ แลงนี้จะเดินตางไปวัดหลวงละปูน หรือว่า
เบี่ยงขวาเล็กน้อย
วัดหริภุญชัยวรมหาวิหารเน่อ เปิ้นมีงานประเพณีสรงน้ำพระบรมธาตุหริภุญชัย แล้วก็ต๋อนแลงนี่น่าจะมีก๋านประกวดก๋องสะบัดชัยนะครับ จาวหมู่จาวจุม ถ้ามีโอกาสไปวัดหลวงละปูนก็ปะกั๋นปู๊นได้เน่อ แต่ต๋อนนี้มาผ่อบรรยากาศแถวๆ จอมตองมาหื้อฟังจาวหมู่จาวจุมกั๋น งามขนาด ชอบขนาด บรรยากาศโรแมนติกแต๊ๆ เลย อันนี้เปิ้นข้ามขัวน้ำอะหยังบ่ฮู้เนาะ
อีก 200 เมตร เลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้าย
มาพดออกถนนสาย 108 ตัดตี้นี่ละ มาครับ ออกถนน 108 แล้วครับ จาวหมู่จาวจุมเหย
ขับต่อไปอีก 16 กิโลเมตร
ก็เดี๋ยวปะกั๋นตี้วัดหลวงละปูนนะครับ สวัสดีครับ